สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนพับดอกกุหลาบแก้วค่ะ ใช้ริบบิ้น2สีนะคะ สลับสีได้ตามใจชอบเลย ริบบิ้นที่ใช้จะเป็นยี่ห้อระฆังค่ะ สีด้านในตัดความยาว 8 นิ้ว 4 เส้นค่ะ สีด้านนอกตัดความยาว 10 นิ้ว 4 เส้น แล้วก็ติดกระดาษกาว2หน้าแบบบางไว้ ด้านปลายแบบนี้นะคะ ตัดตรง 1 ด้านแล้วก็ปลายแหลม 1 ด้าน เริ่มทำกลีบด้านในก่อนนะคะ พับครึ่งค่ะ พับครึ่งแล้วตั้งฐาน 4 นะคะ เส้นแรกตั้ง เส้นที่2คล้อง เส้นที่3คล้องจากด้านล่างค่ะ เส้นที่4คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนก็เข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง ได้ฐาน4แล้วค่ะ ได้ฐาน4แล้วเก็บเหรียญนะคะ เหรียญวางลง พับ เก็บเหรียญวนตามเข็มนาฬิกานะคะ บนลงล่าง ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน แล้วก็ซ้ายมาขวา สอดล็อกริบบิ้นค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ เก็บริบบิ้นอีก1รอบ เก็บเส้นด้านสั้นนะคะ วนเหมือนเดิม สอดลงมาเลยเก็บเหรียญเรียบร้อยค่ะ พลิกกลับด้าน พลิกกลับด้าน เริ่มทำฐานกลีบกันนะคะ ฐานกลีบจะเป็นกลีบตรงนี้ 4 มุม แล้วก็พลิกริบบิ้นแบบนี้นะคะ แล้วสอดเข้าช่องหนึ่ง ยกขึ้นมานะคะ แล้วก็หมุนสอดเข้ามา แล้วก็ทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยค่ะ ได้ครบ4มุมแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำการต่อริบบิ้น เข้าไป จะทำกลีบด้านนอกแล้วนะคะ เราก็ตัด มุมแหลมนี้ออก จากนั้นก็ ต่อริบบิ้นเข้าไปนะคะ แปะไปด้านนอกนะคะ ทั้ง4เส้นเลย ได้แล้ว4เส้นนะคะ เราจะ บิดเกลียว เกสรด้านในนะคะ หยิบขึ้นมาเรียงเส้นกัน พาดกันไปเรื่อยๆนะคะ พาดวนไป แล้วก็วน จากนั้นนะคะเราจะหมุน ใช้นิ้วโป้งกดตรงกลางนะคะ หมุน ประมาณ 3 รอบเล็กๆนะคะ จะเป็นเกสรสีชมพูอยู่ตรงกลาง แล้วมีขอบเป็นสีขาวนิดหน่อย จากนั้นนะคะเราเริ่มทำ กลีบด้านในกัน กลีบนี้นะคะ หยิบเส้นด้านนอก บิดไปด้านหลัง แล้วก็บิดไปด้านหลังอีก1รอบ 2 รอบนะคะ แล้วสอดมาตรงๆ จะได้เป็น เกลียวที่1 เกลียวที่2นะคะ เกลียวที่2จะเล็กนิดนึง แล้วก็ขยับ ให้ตรงมุม พันไปด้านหลัง2รอบนะคะ แล้วก็สอดลง นะคะ กลีบไม่เท่ากันก็ขยับ บนให้มันเท่าๆกันนะคะ ก็จะได้เป็นเกสรแล้ว จากนั้นนะคะจะทำกลีบด้านนอก กลีบด้านนอกทำ2ชั้นนะคะ คือทำ2รอบนั่นเอง ก็หยิบขึ้นมา เส้น สีขาวนะคะ พลิก เข้าหาตัวเรา แล้วก็ พลิกขึ้นมา เป็นทรงนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปใต้ฐานกลีบนี้เลย เส้นริบบิ้นจะอยู่ออกมาด้านล่างนะคะ ก็ดึงเลย จากนั้นเราก็วนค่ะ ทำแบบนี้ทั้ง4กลีบเลย บิด แล้วก็บิด สอดลง บิดเข้าหาตัวเรานะคะ แล้วก็บิดลง ได้4มุมนะคะ ทีนี้ทำอีก1รอบ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ สอดเข้าไปใต้ฐานนะคะ สีขาว คลิปสุดท้ายแล้วค่ะ สอดลงมา รอบนี้นะคะมันจะแน่นหน่อย ถ้าดึงยากนะคะ มีแหนบก็ใช้แหนบดึงได้ ได้แล้วค่ะ ทีนี้ก็ตัดตกแต่ง ด้านข้างนะคะ ตัดแบบไหนก็ได้ อันนี้ตามใจชอบเลย ตัดโค้ง อันนี้ตัดโค้งแบบง่ายๆเลยค่ะ